ก้อยอรัชพรปากแข็งแค่เพื่อน แต่ภาพมันฟ้องควงท็อปวัยหนุ่มลั้นลาค่ะ ทำเอาชาวเน็ตอดสงสัยไม่ได้หลังจากที่เพิ่งออกมาปฏิเสธความสัมพันธ์ว่าเป็นเพียงแค่เพื่อนสนิทกันเท่านั้น แต่ล่าสุดคู่จิ้นมาแรงอย่างก้อยอรัชพรโภคินภากร และท็อปทศพลหมายสุข หรือท็อปวัยหนุ่ม ถูกจับภาพขณะกำลัง hang out กับเพื่อนด้วยกันที่ร้านดังแห่งหนึ่งแหล่งข่าวเผยว่าทั้งคู่มีท่าทีสนิทสนมกันเป็นพิเศษ ไม่ว่าจะเป็นการนั่งพูดคุยกันอย่างใกล้ชิด หรือแม้แต่การมองตากันก็ยังดูมี something บางอย่างที่เกินเลยคำว่าเพื่อนไปมาก งานนี้ก็ทำเอาบรรดาแฟนคลับที่เชียร์ให้ทั้งคู่เป็นคู่จริงถึงกับกรีดลั่น เพราะภาพที่เห็นดูสวีทหวานจนปฏิเสธไม่ได้แล้วว่า ความสัมพันธ์ของทั้งคู่น่าจะขยับจากสถานะคู่จิ้นสู่คู่จริงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก่อนหน้านี้ก้อยได้ให้สัมภาษณ์ไปถึงท็อปว่าเป็นแค่เพื่อนกัน แต่ก็มีอาการเขินอายอย่างเห็นได้ชัด ในระหว่างการตอบคำถามทำให้หลายคนนั้นตั้งข้อสังเกตมาตลอดว่า ทั้งคู่ต้องมีอะไรมากกว่าเพื่อนแน่ๆ และเมื่อภาพล่าสุดหลุดออกมาก็ยิ่งตอกย้ำความสัมพันธ์ที่หลายคนลุ้นมาตลอดว่าไม่ใช่แค่เพื่อนกันอีกต่อไปแล้ว งานนี้ก็คงต้องรอให้ทั้งคู่นั้นออกมาอัปเดตสถานะด้วยตัวเองอีกครั้ง แต่บอกได้เลยค่ะว่ากองเชียร์เตรียมเฮได้เลยค่ะ